สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยหุ้นกับ AI ครับ พบกับผมแทนครับ
และไมค์ค่ะ รายการที่จะย่อยเรื่องหุ้นเทคและ AI ที่ดูซับซ้อน ให้กลายเป็นเรื่องสนุกและเข้าใจง่ายสำหรับทุกคนค่ะ
ใช่เลยครับหมาย และวันนี้เรามีหุ้นตัวหนึ่งที่ร้อนแรงที่สุดในวงการ AI ตอนนี้มาเล่าให้ฟังครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อผ่านๆ แต่พอไปดูประวัติแล้วต้องบอกว่า โอ้โห มาไกลมาก หุ้นตัวนั่นคือ CoreWeave ครับ สัญลักษณ์หุ้น CRWV ครับ
แค่ชื่อก็เท่แล้วนะคะ CoreWeave แต่เบื้องหลังเท่กว่าอีกค่ะคุณผู้ฟัง เพราะบริษัทที่วันนี้ถูกยกให้เป็นผู้บริหาร Cloud สำหรับ AI ระดับโลก และเป็น partner คนสำคัญของ NVIDIA เนี่ยนะคะ เมื่อไม่กี่ปีก่อน เขายังทำเหมืองขุดคริปโตเคอเรนซีอยู่เลยค่ะ
ช็อกเลยใช่ไหมล่ะครับ เรื่องมันเริ่มในปี 2017 ครับหมาย ตอนนั้นยังใช้ชื่อว่า Atlantic Crypto 3 ผู้ก่อตั้งคือ Michael Intrator Brian Venturo และ Brannin McBee พวกเขาเห็นโอกาสในการใช้การ์ดจอหรือว่า GPU จำนวนมหาศาลมาขุดเหรียญคริปโตกันครับ
ซึ่งการมี GPU เยอะ ๆ ในมือนี่แหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อตลาดคริปโตผันผวนในปี 2019 พวกเขาก็คิดว่าเรามีพลั่วในมือเป็นพันๆอัน ทำไมเราต้องขุดทองเอง ในเมื่อเราให้คนอื่นเช่าพลั่วไปขุดก็ได้ พวกเขาก็เลยเปลี่ยนโมเดลธุรกิจจากการขุดเหรียญมาเป็นการให้บริการเช่าพลังประมวลผลของ GPU แทน และนี่คือจุดกำเนิดของ CoreWeave ค่ะ
เป็นการ pivot ธุรกิจที่ฉลาดสุดๆ ครับ เพราะหลังจากนั้นไม่นานโลกก็เข้าสู่ยุคบูมของ AI ที่ทุกบริษัทตั้งแต่สตาร์ทอัพยันบริษัทยักษ์ใหญ่ ต่างก็ต้องการพลังประมวลผลจาก GPU ไปสร้าง AI ของตัวเอง CoreWeave ก็เลยกลายเป็นเหมือนคนขายพลั่วในยุคตื่นทองไปโดยปริยาย และพวกเขาก็เข้าตลาดหุ้น NASDAQ ไปเมื่อเดือนมีนาคมปี 2025 นี่เองครับ
โอเค ทีนี้คำถามสำคัญคือ แล้ว CoreWeave มันต่างจากคลาวด์เจ้าใหญ่อย่าง Amazon AWS Google Cloud หรือ Microsoft Azure ยังไง ทำไม AI Lab ชั้นนำอย่าง OpenAI ถึงยอมจ่ายเงินเป็นหมื่นล้านดอลลาร์เพื่อใช้บริการของเขา
คำตอบคือความเฉพาะทางครับหมาย นึกภาพตามง่ายๆนะครับ ถ้าคลาวด์เจ้าใหญ่คือห้างสรรพสินค้าที่มีของทุกอย่าง แต่ CoreWeave คือร้าน custom รถแข่งที่สร้างมาเพื่อความเร็วสูงสุดโดยเฉพาะครับ
ขยายความคำว่า Custom รถแข่งหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ เขามี 3 จุดเด่นหลักๆ ครับ สถาปัตยกรรมที่เหนือกว่า เขาไม่ได้ใช้ระบบ Virtual Machine แบบที่เจ้าใหญ่ ๆ ใช้กัน แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่า Bare Metal Kubernetes แปลเป็นภาษามนุษย์คือมันเหมือนเราได้เช่ารถแข่งทั้งคันมาขับเองเลย ไม่ต้องแบ่งเครื่องยนต์กับใครทำให้แรงกว่าเสถียรกว่า และเคลมว่าแรงกว่าคลาวด์ต่างๆ ทั่วไป 3-10 เท่าในงานบางประเภทครับ
ความสัมพันธ์กับ NVIDIA อันนี้คือไม้ตายเลยค่ะ CoreWeave เป็นเพื่อนซี้กับ NVIDIA ทำให้เขาเนี่ยได้การ์ดจอรุ่นใหม่ล่าสุดอย่างซีรีส์ Blackwell มาใช้ก่อนใครในโลก ในขณะที่คนอื่นยังต่อคิวรอซื้ออยู่เลย
และราคาครับสำหรับงานที่ต้องใช้ GPU หนัก ๆ จริง ๆ CoreWeave มีโครงสร้างราคาที่ยืดหยุ่น และถูกกว่าเจ้าใหญ่ได้ถึง 70-80%เลยทีเดียวครับ
สรุปก็คือ แรงกว่าได้ของใหม่ก่อนใคร แถมยังถูกกว่าในบางกรณีอีกด้วย แบบนี้บริษัท AI ที่ไหนจะไม่ชอบล่ะคะ
และด้วยความแรงนี่แหละครับ ข่าวล่าสุดของเขาก็เลยยิ่งใหญ่ตามไปด้วยครับ ในช่วงปี 2024 ถึง 2025 ที่ผ่านมานี้ CoreWeave ระดมทุนไปละแสนล้านบาทเลยนะครับ แถมล่าสุดเมื่อเดือนกรกฎาคม 2025 ที่ผ่านมา
เขาเนี่ยนะคะ สร้างความสั่นสะเทือนในวงการอีกครั้ง
ใช่แล้วต้องอธิบายแบบนี้ครับคุณผู้ฟังว่า Core Scientific เนี่ยเป็นเจ้าของศูนย์กลางข้อมูลหรือว่า Data Center เอาไว้ขุดคริปโตที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง การที่ CoreWeave เข้าซื้อก็เหมือนกับการที่คนขายพลั่วตัดสินใจซื้อภูเขาทองทั้งลูกมาเป็นของตัวเองเลยครับ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ฟัง คอขวดที่สำคัญที่สุดในวงการ AI ในวันนี้ ไม่ใช่แค่การ์ดจอแล้วนะคะ แต่คือพลังงานไฟฟ้าค่ะ การมีศูนย์การทำมูลของตัวเองทำให้ CoreWeave ควบคุมต้นทุนค่าเช่า และที่สำคัญคือการเข้าถึงแหล่งพลังงานได้อย่างมั่นคงในระยะยาว นักวิเคราะห์บางคนถึงกับบอกว่านี่คือ brilliant move หรือการเคลื่อนไหวที่ฉลาดหลักแหลมสุดๆ เลยทีเดียวค่ะ
มาถึงคำถามสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยครับ แล้วแบบนี้อนาคตของ CoreWeave สดใสแค่ไหนครับ
เป็นคำถามที่ตอบยากมากค่ะ เพราะว่ามันมีทั้งด้านที่สดใสสุดๆ กับด้านที่เสี่ยงสุดๆ เหมือนกัน ขอเริ่มจากด้านที่สดใสหรือ the bull case ก่อนนะคะ demand ยังพุ่ง ตราบใดที่โลกยังคลั่งไคล้ AI ความต้องการ GPU ก็ไม่มีวันหมด
เพื่อนรัก NVIDIA การได้ของใหม่ก่อนใครยังคงเป็นความได้เปรียบที่ประเมินค่าไม่ได้
และควบคุมต้นทุน การซื้อ Core Scientific เนี่ยนะคะ จะทำให้ในระยะยาวเขาสามารถทำกำไรได้ดีขึ้น
ฟังดูดีมากเลยครับ แต่เหรียญย่อมมี 2 ด้านเสมอครับ แล้วด้านที่น่ากังวลหรือว่า the bear case ล่ะครับไมค์
มีหลายประเด็นที่ต้องจับตาเลยค่ะ 1. โตด้วยหนี้ การขยายตัวอย่างรวดเร็วทำให้ CoreWeave มีหนี้สินมหาศาล และภาระดอกเบี้ยก็สูงมากค่ะ
2. การพึ่งพาที่สูงเกินไป การพึ่งพาทั้ง NVIDIA และลูกค้ารายใหญ่อย่าง Microsoft มากเกินไปก็เป็นความเสี่ยง ถ้าความสัมพันธ์เปลี่ยนไปก็อาจจะกระทบกระเทือนได้ครับ
3. ความสามารถในการทำกำไร ถึงรายได้จะโตระเบิด แต่บริษัทก็ยังขาดทุนอยู่เพราะลงทุนหนักมาก ซึ่งต้องพิสูจน์ให้นักลงทุนเห็นว่าจะกลับมาทำกำไรได้จริง ๆ
และข้อสุดท้ายที่น่ากังวลคือ ในเอกสารที่ยื่นต่อกลตสหรัฐ บริษัทยอมรับเองว่ามีจุดอ่อนที่เป็นสาระสำคัญในการควบคุมภายใน พูดง่ายๆก็คือ ระบบบัญชีหลังบ้านยังไม่เข้าที่เข้าทาง ซึ่งเป็นความเสี่ยงด้านความน่าเชื่อถือครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นหุ้นที่มีstory น่าตื่นเต้น แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงมากๆเลยนะคะ เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจจริง ๆ
ใช่เลยครับ เป็นหุ้นประเภท High Risk High Reward ที่นักลงทุนต้องทำการบ้านอย่างหนักและติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดเลยครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ CoreWeave หรือ CRWV หุ้น AI ที่เติบโตจากเหมืองคริปโต สู่ผู้ท้าทายบัลลังก์คลาวด์ระดับโลก หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับทั้งข้อมูลและความสนุกไปพร้อมกันนะคะ
สำหรับวันนี้ผมกับไมค์ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ